บักลาทำอันอยู่ช่างไฟจังหวัดใดนี่
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
อันกาฬสินธุ์นี่คำขวัญมันเขาว่างใดฮะคำขวัญเขาว่างใด
อยู่บ่ได้แล้ว
ฮะอันลูกพี่มึงนี่วันเสาร์วันอาทิตย์นี่พาไปได้เสาไฟแดงเด้นี่บักอันนี้เออมันพา
โอ้ยบอกไว้กลัวเนาะป่า
มันพาไปได้เสาไฟแดงเมืองอุดรเด้เออทีมงานผีบ่อยากมันนี่บักช่างไฟสารคามนี่มันพาแต่ลูกน้องไปสี่กะลีเสาไฟแดงมึงอยู่กาฬสินธุ์มึงจะเป็นน้ำมันเด้อต่อนี่เด้อไฟ
ไปตอนไหนไปต้น
ฮะของมักมึงบ่โอ้บักซางมึงอยู่อำเภอไหนวะฮะอำเภอไหนหำ
ผมอยู่นาคูครับ
นาคูเบิ่งเอาเด้อคนนาคูเอ้ย FC ผู้ใดอยู่นาคู
ตายแล้ว
ผู้ใดอยู่กาฬสินธุ์คอมเมนต์มาเด้อ
เขาสิฮู้อยู่เรื่อยยังบ่เห็นหลาย
เออเกมแล้วบักนี่มันสิพาไปซีกรีนี่บักห่านี่นั่นซุ่มนี่คือกันนี่แม่นหมดเนี่ยแม่นหมดแล้วนี่ทีมงานผีว่าอยากวะนี่โอ้โอ้ตายตายตายมึงล่ะพาเขาแต่เขาไปบักผีว่าอยากมึง